ไปเพื่อนแรงเลย เร็วๆเพื่อนเร็วๆรถแรงรถแรง เร็วๆเร็วๆเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว อุ้ยน้องวาดมืออย่างไว สวัสดีครับผม Tle Fantasy นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่ใน map ที่ชื่อว่า Doodle Obby นั่นเองนะครับซึ่งใน map นี้นะครับเราจะต้องใช้ดินสอนะครับร่างเป็นเส้นไปนะหรือว่าทำเป็น obby ไปนะครับเพื่อผ่านด่านให้ได้นะครับแล้วดินสอนะครับมันก็จะมีวันหมดด้วยนะนี่เห็นไหมถ้าเราขีดไปเรื่อยๆเนี่ยมันหมดได้นะแล้วก็สามารถลบได้ด้วยนะครับถ้าเราไม่ลบเนี่ยเราก็จะไม่มีดินสอใช้ต่อนั่นเองนะโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นดูนะครับว่าจะผ่านด่านต่างๆได้หรือเปล่านะโอเคนะครับก็ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับโอเคไป โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ด่านแรกเลยนะนี่นะครับเขาก็จะให้ใช้ดินสอขีดเป็นเส้นไปนะเราก็ลากยาวมาเลยนะ นี่ด่านแรกก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิวๆนะ ด่านสองเฮ้ย ไม่ทันครับไม่ทันเออเอาใหม่เอาใหม่แบบเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนปึ๊บนี่ปึ๊บเอาปึ๊บ นี่ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ยังชิวครับยังชิวโอเคไปยาวๆฮะ เฮ้ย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 โอ้โหเกือบละเกือบละตรงนี้เป็นทางลาดชันชืบ มาตรงนี้ยังไงต่อ ชิวๆอ่ะ ผมว่าน่าจะง่ายอยู่นะเฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นเพิ่มดินสอให้มันยาวขึ้นนะ อ่ะผมขีดอย่างนี้ ขีดอย่างนี้ ตอนนี้อัพเป็นห้าสิบห้าแล้วนะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเออตรงนี้คืออะไรอ่ะ วาดเป็นวงกลมได้อ่ะ โอเค ง่ายอยู่ง่ายอยู่ เคลียร์ โอ้โหต้องวาดโค้งไปอย่างนี้โอเค ได้อยู่ครับได้อยู่ ฮึบฮึบนี่ไปแบบไวๆเลยฮึบ ฮึบโอ้โหชิวจัด นี่นี่ เราจะไปแบบมือโปรมือโปรอุ้ย <laughs> แป๊บนึงอันนี้ไม่ได้ครับต้องติดติดพื้นเลยอันนี้ ฮึบ ไม่ได้ ปึ๊บนี่ ได้แน่นอน โอเคตรงนี้ขีดขึ้นชืบโดดไป ขีดขึ้นโดดโดดอุ้ยโอ้โหเกือบโดนเออตรงนี้ลากยาวขึ้นไปเลยปึ๊บนี่ลากลง เฮ้ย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 ตรงนี้ <laughs> หัวมงเลย อุ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเออนี่ต้องเอาค้ำไว้เฮ้ยมันมาแล้วโอ้โหเกือบโอ้โอ้โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยน้องผมน้องว่าน น้องว่านก็มาไปด้วยไปด้วย <laughs> มาแกล้งน้องสักหน่อยครับ <laughs> มันมีบันไดขึ้นอยู่นี่ <laughs> ไม่ได้กินผมหรอก <laughs> ไม่ได้กินผมหรอก <laughs> ปิดเลย ตามมาตามมา ทางนี้เลย ทางนี้ทางนี้ทางนั้นมันตันหรือเปล่าตันปะทางนั้น เดี๋ยวผมลองมาดูทางนี้ก่อนทางนี้ตันหรือเปล่าเอาตัน <laughs> โอเคโอเคข้างบนครับ ฮึบฮึบ มาทางนี้แหละถูกแล้ว ตามมาตามมา มาทางนี้ทางนี้ลงมาเลย นี่ปิดไว้ไม่ให้ออกข้อหาช้าเกิน ตรงนี้ยังไงอะอ๋อขีด ขีด ขีด โอ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเอ้ยโอ้โคตรโกง ได้ ได้ จำไว้นะจำไว้ เอ้ยเอ้ยเรียบร้อย ได้ ได้ นี่นี่นี่เอ้ยทันไหมวะน่ะโอ้โหหนีไปได้ซะแล้ว ฮึบถึงไหมเนี่ยโอเคถึง เอ้าเฮ้ยน้องผมไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวหลุดเรียบร้อยฮะโอเคเดี๋ยวรอน้องผมสักแป๊บหนึ่ง
One hour later.
โอเคน้องมาละ นี่ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> มามามา ตรงนี้ก็ทำให้มันหยุดไว้นั่นแหละเยี่ยม เอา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  <laughs> ตกเลยเอาแล้วน้องผมไปเกิดไหนนะอ๋อยังไม่มาเกิดนี่ เคลียร์ โอเคแป๊บหนึ่งนี่ทำไว้อย่างงี้ไว้ ปึ๊บ อย่าลบนะอย่าลบนะ <laughs> เรียบร้อย อ่าเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เอ้ยอันนี้มันต้องทำไงอ่ะ ขึ้นบนหรอ ใช่ปะขึ้นข้างบนใช่ไหม โอเคนึกว่ามันปลิวลอยขึ้นไปนะ มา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 อุ้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ เกมไว้หน่อยเกมไว้หน่อย น่าจิกยาวเลยยังไม่ถึงครึ่งทางเอ้าแล้วโดดลงอีก <laughs> อันนี้ต้องขวางไว้นะโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอเคขวางไว้อย่างนี้แล้วกัน อย่าหยาบคายไม่ได้นี่ เออเออเกือบตายแล้วน่ะ <laughs> โอ้โหตั้งเก้าสิบสามด่านจะชนะไม่ดีวันนี้ โอ้โหแล้วมันทะลุได้ไหมเนี่ยน่าจะได้นะ ลองตายนั่นน่ะ อุ้ย นี่นี่ นี่ <laughs> เรียบร้อย ตุยเลย อันนี้ขั้นไว้เรียบร้อย เยี่ยม ฮึบ โอเค อย่าพลาดล่ะ อุ้ย เอ้า อยู่ๆก็ขึ้นมา ไงต่อเลยทีนี้ ไงต่ออ่ะ อุ้ย มันทะลุไม่ได้ครับ ตามมาตามมา ฮึบ โอเค ได้อยู่ ไปกันเลย ด่านที่สามสองละ อันนี้น่าจะเดินได้เลยมั้ง โอเค เอ้า อ๋อ ไอ้ลูกส้มมันหลอกตาเรา นึกว่าโดนได้นะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน เกือบแล้ว เกือบแล้วอันนี้ เกือบตุยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็ขวางไว้ ไม่ได้ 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 อันนี้มันต้องอย่างนี้ โอเค ได้อยู่ <laughs> มันไม่ใช่อย่างนั้น อย่างนั้นมันขวางไม่ได้ เยี่ยม โอ้ย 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 ใจเย็นนะ นี่ เฮ้ย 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 นี่ ตามมา <laughs> แค่นี้ก็ยิงไม่ได้ละ ตรงนี้ต้องทำเป็นทางขึ้นไป มาตามมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็อย่างนี้ เฮ้ย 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 ฮึบ โอ้โห โอ้โห ใจเย็นนะ เอาเรียบร้อย <laughs> ตายเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ลบลบลบ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องอุดให้มันหมดก่อน นี่ เราอุดให้มันหมดก่อนนะ เฮ้ย แล้วมันทะลุลงมาได้ไง <laughs> มันทะลุได้อะทุกคน โอเค มามามา เก็บ checkpoint เรารีบไป โอ้โห อันนี้ easy easy ครับ ง่ายเกิน อุ้ย หลบงี้ก่อน หลบงี้ก่อน รอมันเหินมา อย่าไปอยู่ใกล้ นั่นไง <laughs> มาแล้ว เรียบร้อยเลยฮะ อุ้ย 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 เกือบละ เกือบละ นี่ แล้วก็ แป๊บหนึ่ง ลบ มา เรียบร้อยฮะ อันนี้วาดเป็นกล่อง โอเค ต้องวาดตามรูปนะ ถึงจะได้ <laughs> วาดมั่วแล้วผม เอ้า <laughs> มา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  อันนี้วาดวงกลม อุ้ย ถ้าผมวาดแค่นี้จะได้ไหมเนี่ย เออ มันแค่ได้นี่หว่า เดี๋ยวแป๊บนึง แค่นี้ อุ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยว ใจเย็น เดี๋ยวน้องว่านช่วยด้วย อย่าพึ่ง โอเค อุ้ย อย่าพึ่ง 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 โอเค รอดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้วาดวงกลมแค่นี้พอ แค่นี้ก็มาไม่ได้แล้ว เอาเรียบร้อย <laughs> ค้างตัวเอง มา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  อ่า เยี่ยม เอาแล้วนะ จะเคลียร์แล้วนะ ปั๊บ เรียบร้อย ตรงนี้เหมือนเดิม เป็นผึ้ง ง่ายอยู่ครับ ง่ายอยู่ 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 อุ้ย ไม่ง่ายละ <laughs> โอเค ปะ เดี๋ยว ดินสอน้องว่านสั้นๆนะ เหมือนไม่ได้เก็บดินสอมา โอเค ไม่เป็นไร อุ้ย เดี๋ยว เคลียร์ก่อน อุ้ย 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 เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น นี่ ตรงนี้ก็อีกเช่นเคย ฮึบ อุ้ย ไม่ถึง มา โอเค เคลียร์ อันนี้ปุ่มอะไรอะ ขอเหยียบหน่อย โอเค เคลียร์ ฮะ เอ้า งงเหมือนกันเมื่อกี้อะไรวะน่ะ เอ้ย เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น มา ด่านที่ห้าสิบเอ็ดแล้ว เยอะมาก นี่มันต้องงี้ นี่ เฮ้ย ห้าสองแล้ว ไงต่อ มันไม่โดน ต้องงี้ อ่ะ อ่ะ โอเค เยี่ยม เออ อันนี้ อันนี้ต้องทำไงอะ แป๊บหนึ่งนะ ผมลากไอ้นี้มาก่อน มันไม่ได้ เดี๋ยว เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน เอาออกไป นี่ เดี๋ยวผมลบเอง อ่ะ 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 มา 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 โอเค เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็น <laughs> ฮึบ ฮึบ มาเร็ว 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 เออ ก็วาดเส้นอย่างนี้ได้ก็ไม่วาดเนาะ <laughs> อันนี้ต้องขึ้นไปกดเหรอ แล้วก็ไงอะ แค่เนี้ย โอ้โห ง่ายจัง เอา เอา ลองตายนั่นน่ะ อ๋อ ต้องเอาดาวด้วย ลืมไป หวัดดีเพื่อน อ๋อ มันต้องให้ไฟลามมา โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ตามมา ตามมา ไปละเด้อ อันนี้ก็ต้องใช้ไฟเหมือนกัน อ๋อ ข้างหน้ามีไฟ โอเค ง่ายอยู่ ง่ายอยู่ เรียบร้อย ผ่านมาได้ แต่เพื่อนผ่านไม่ได้นะ แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ โอเค ได้อยู่ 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 มา เฮ้ย เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น รอเพื่อนก่อน <laughs> เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 โอเค เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เฮ้ย เพื่อน เพื่อน ใจเย็นนะ ไป ขึ้นมา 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 เร็วๆ นี่ เร่ง speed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  โอ้ย เคลียร์ก่อน เร่ง speed เร่ง speed เร่ง speed นี่ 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 <laughs> เอาเร็วๆ อุ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวน้องว่านอุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้อ๋อมันเร่งได้มันเร่ง speed ได้เรียบร้อย เดี๋ยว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 ถอยไปรับน้องก่อน โอ้ยเพื่อนใจเย็น เรียบร้อย เอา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 อุ้ย ใจเย็นใจเย็นเพื่อน ซิ่งไปเลย โอเคเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้นะเออ มาเดี๋ยวพาซิ่งเอง ฮึบโอ้ย โอ้โหหน้าทิ่มเลย เอาเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลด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  ฮึบค่อยค่อยค่อยๆอันนี้ต้องค่อยๆโอเค เยี่ยมฮะ เฮ้ย โอ้ยเกือบแล้ว ดีนะมือไวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลบก่อนลบก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วผมไปกดลบทำไมวะนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว ขำจนน้ำตาไหลเลยไปเพื่อนแรงเลย เร็วๆเพื่อนเร็วๆรถแรงรถแรง เร็วๆเร็วๆเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว อุ้ยน้องวาดมืออย่างไว โอ้ยเดี๋ยวน้ำตาไหลแล้ว น้ำตาไหลกว่าจะถึงนี่เดี๋ยวผมขอตัดคลิปจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อแล้วกันนะครับเออเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะซึ่งผมอาจจะตัดแล้วลงไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมแบ่งเป็น part ๆไปแล้วกันเนาะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน part หน้านะเรามาเล่นต่อกันนะครับโอเคนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะครับโอเคนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย